มาถึงแบบฝึกหัดที่ แปดจุดหกจุดหนึ่ง นะครับ เป็นเรื่องของการหารเหมือนเดิม แต่ทีนี้ให้ใช้การหารสั้นครับ ตัวตั้งไม่เกิน สี่ หลักนะครับ และตัวหาร หนึ่ง หลักนะครับ ตัวหาร หนึ่ง หลัก ตัวตั้งไม่เกิน สี่ นะ ก็คืออาจจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรก็ได้นะครับ แต่จะไม่เกิน สี่ นะ ข้อที่หนึ่งนะครับ สี่ร้อยยี่สิบแปด หารด้วย สอง เท่ากับอะไรนะครับ เท่ากับสี่เหลี่ยมที่เขาเขียนมาเป็นประโยคสัญลักษณ์ วิธีทำเราทำการตั้งเห็นไหมครับ สี่ร้อยยี่สิบแปด เอาไว้ในเครื่องหมายหาร หารสั้นนะครับ แล้ว สอง อยู่ข้างหน้า อยู่ข้างนอกเครื่องหมายเหมือนเดิมครับ การหารเราจะทำการหารไปทีละหลัก ทีละหลัก ทีละหลักนะครับ ถ้าหารแล้วเหลือเศษจะเอาไปทดในหลักถัดไปนะครับ โอเค เริ่มข้อที่หนึ่งนะครับ มาดูวิธีการกันครับ ตัวหารคือ สอง นะครับ จะเอาไปหาร สี่ร้อยยี่สิบแปด ฉะนั้น สอง เริ่มที่ สอง หาร สี่ ก่อนครับ สอง อะไรได้ สี่ ครับ สอง คูณ สอง ได้ สี่ ครับ โอเคนะ ขยับถัดไปครับ สอง อะไรได้ สอง ครับ สอง หนึ่ง สอง ครับ และขยับถัดไปครับ เป็น แปด สอง อะไรได้ แปด ครับ สอง สี่ แปด ดูอีกครั้งนะครับ สอง อะไรได้ แปด ได้ สี่ ครับ สอง สอง ได้ สี่ นะครับ และอันนี้ก็ สอง คูณ หนึ่ง ได้ สอง ครับ และ สอง คูณ สี่ ได้ แปด ครับ ก็จะได้ทีละหลักมาอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้หลัก สอง หลัก หนึ่ง แล้วก็ สี่ นะครับ ทั้ง สาม หลักเป็น สองร้อยสิบสี่ นั่นเอง ฉะนั้นข้อนี้ตอบ สองร้อยสิบสี่ ครับมาที่ข้อที่สองนะครับ เก้าพันหกร้อยหกสิบเก้า หารด้วย สาม นะครับ เก้าพันหกร้อยหกสิบเก้า หารด้วย สาม ครับ เขียนในเครื่องหมายในตำแหน่งที่ถูกต้อง แล้วหารทีละหลักครับ เอา สาม มาหาร เก้า มาหาร หก มาหาร หก มาหาร เก้า นะครับ เริ่มต้นที่ สาม หาร เก้า ก่อนครับ สาม อะไรได้ เก้า ครับ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม นะครับ ได้ เก้า ครับ ถัดไปครับเป็น หก สาม สอง ได้ หก นะครับ สาม คูณ สอง แล้วได้ หก ต่อมาครับ หก เหมือนกันก็เป็น สอง เหมือนกันนะ สาม คูณ สอง แล้วได้ หก นะครับ แล้วก็เป็น เก้า ฉะนั้นก็เป็น สาม สาม แล้วก็ เก้า เหมือนเดิมครับ ฉะนั้นข้อนี้ได้คำตอบก็คือ สามพันสองร้อยยี่สิบสาม ครับ สามพันสองร้อยยี่สิบสาม ครับ ใส่เครื่องหมายลูกน้ำอะไรให้เรียบร้อยก็ได้นะ อย่างเงี้ยครับ โอเค ข้อที่สามครับ ข้อที่สาม แปดร้อยแปดสิบสี่ครับ ตั้งหารด้วยสี่ เห็นไหม หารไปทีละหลักครับ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง นะครับ สี่คูณสอง นะครับ ได้แปดครับ ฉะนั้นอันนี้ สี่คูณสอง จะได้แปดเหมือนกัน ฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นสองเหมือนกันครับ ฉะนั้น สี่คูณอะไรได้ ได้สี่ครับ สี่คูณหนึ่งนั่นเองครับ ได้สี่นะ ก็จะได้สองร้อยยี่สิบเอ็ดครับ มาที่ข้อที่สี่ครับ ห้าพัน กับอีกห้าสิบห้า หารด้วยห้านะครับ ห้าพันห้าสิบห้า หารด้วยห้าครับ โอเคครับ ทีละหลักครับ ห้าอะไรได้ห้าครับ ห้า หนึ่ง ห้าครับ ห้าอะไรได้ศูนย์ครับ ห้าคูณศูนย์ครับ ได้ศูนย์ ห้าอะไรได้ห้าครับ ห้าหนึ่งห้าครับ ห้าอะไรได้ห้าครับ ห้าหนึ่งห้า โอเคนะ ห้าคูณหนึ่งได้ห้า ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์นะครับ ห้าคูณหนึ่งได้ห้า ห้าคูณหนึ่งได้ห้านะครับ ฉะนั้นเราได้ทั้งสี่หลักสี่ตัวนะครับ เป็น หนึ่งพันสิบเอ็ด ครับ เป็นคำตอบของข้อที่สี่ครับ ข้อที่ห้า ข้อที่ห้าเป็นหกร้อยเก้าสิบสามนะครับ หารด้วยสามครับ หารด้วยสามนะ ทีละหลักเลยครับ สามอะไรได้หกครับ สาม สอง หกครับ สาม สาม เก้าครับ สาม หนึ่ง ได้สามครับ ฉะนั้นอันนี้ตอบ สอง สาม แล้วก็หนึ่งครับ ข้อที่หก แปดอะไรได้แปดครับ แปด หนึ่ง แปดครับ แปด หนึ่ง แปด แปดคูณศูนย์ได้ศูนย์นะครับ และแปดคูณหนึ่งได้แปดครับ ฉะนั้นคำตอบตรงนี้ก็คือ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็หนึ่งครับ ข้อที่เจ็ดครับ หกร้อยหกสิบ นะครับ หารด้วยหกครับ หารด้วยหก หกอะไรครับ หก หนึ่ง หก นะครับ หก หนึ่ง หก หกคูณศูนย์ได้ศูนย์ครับ ฉะนั้นได้ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ครับ ข้อแปดครับ แปดพันสี่ร้อยหกสิบสอง หารด้วยสอง ใส่ในเครื่องหมายเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูเลยครับ สองคูณอะไรได้แปดครับ สองคูณอะไรได้แปดครับ สองคูณสี่ครับ จะได้แปดที่อยู่ข้างบนครับ สองคูณสอง จะได้สี่ที่อยู่ข้างบนนะ สอง สาม ได้หกนะครับ และ สอง หนึ่ง ได้สอง ทันไหมครับ สอง สี่ เป็นแปดนะครับ สองคูณสอง เป็นสี่ครับ สองคูณสาม เป็นหก และ สองคูณหนึ่ง เป็นสองครับ นะฮะ การหารก็คือหาตัวคูณเพื่อให้ได้เท่ากับตัวข้างบนนั่นเองนะครับ โอเค เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับหน้าที่ ยี่สิบเก้า ครับ เราอย่าลืม อ่า มีลืมด้วยนะครับ เขียนตรงนี้ให้เรียบร้อยครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ โอเค เรียบร้อยครับ หน้าที่ ยี่สิบเก้า